คู่เอกของรายการศึก อาร์แอร์ไลน์ครับที่สนามมวยเวทีลุมพินีครับอังคารที่ 5 เมษายน 2559 ร้อยเอกดร.รัชตะพิสิทธิ์บรรณกรครับโปรโมเตอร์ จัดการแข่งขันครับประกบคู่มวยโดยนาวากาศโทวิชัยราชานนท์เป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฉลามพรัญชัยครับมีโกเดะพรัญชัยอดิเทพวรพันธ์นะครับที่เพิ่งจัด birthday ให้กับตัวเองอย่างยิ่งใหญ่นะครับครบ 50 ปีที่ทุ่งสงนครศรีธรรมราชคนดูทะลุหลักหมื่น วันนี้เจอกับทางด้านของหยาดฟ้าอาร์ไอหรือว่าหยาดฟ้าราชานนท์ครับมวยคู่นี้ไม่มีการชั่งน้ำหนักนะครับเพราะว่าในช่วงบ่ายของวันอังคารนะครับ ฉลามนี่ต้องไปเกณฑ์ทหารครับแล้วก็จับใบดำใบแดงด้วยนะครับแล้วก็โชคออกมานี่คือใบดำครับ นี่คือสปิริตของลูกผู้ชายครับ ไม่ได้ไปโรคหอบหืดอะไรแต่อย่างใดครับ เป็นทหารจริงๆแล้วได้อะไรมากกว่าที่ทุกคนคิดนะครับ มันก็ลำบากแค่ในช่วงฝึก 2-3 เดือนแรกเท่านั้นแหละครับ หลังจากนั้นมาก็ไม่ได้ลำบากลำบนอะไรมากมายนะครับคนสมัครก็เยอะนะครับชื่นชมหัวใจทุกคนนะครับ รั้วของชาติ แต่ตอนนี้บนเวทีนี้ยก3ปล่อยตัวมาครับฉลามต่อ 5-2 ครับ ไม่ได้ชั่งน้ำหนัก ก็เป็นเวทที่ชกกันได้ครับฉลามนี่จากนครศรีธรรมราชครับส่วนหยาดฟ้า จากนู่นแหละครับอุบลราชธานีครับกรรมการพันเอกพงษ์พันธ์รัตนสุนทร แข้งซ้ายหมัดซ้ายศอกซ้ายครับหยาดฟ้าครับ แข้งซ้ายหมัดซ้ายครับดูโอ้โหก้นเตี้ยไปเลยครับฉลามครับแม่ถึงก็หยุดกึกเจอศอกอีกครับ นี่แหละครับความฉลาดปราดเปรียวของหยาดฟ้าครับ ปรีเข้าหาครับฉลามตีเข่าขวาเอาแตกแล้วครับเปลือกคิ้วด้านขวาครับโอ้ยุ่งแล้วครับแบบนี้ครับมวยต่อครับ ใครก็มองว่าใสเป็นแก้วเอาเสียบซ้ายครับหยาดฟ้าครับกดแขนเจอเข่าขวา ฉลามเดินชนเข้าไป กำปั้นซ้ายครับ ขึ้นมานี่ต่อ 3-2 ทีเดียวนะครับ มวยไม่ได้ชั่งน้ำหนักแล้วก็ทางด้านของเจ้า ฉลามนี่แหม่ต้องไปนั่งรอ ในเรื่องของรายละเอียดการเกณฑ์ทหารนะครับเกณฑ์นะครับ คือจับใบดำใบแดงเลยครับ ต้องเสียเวลาพอสมควรแล้วก็นั่งเครื่องมานี่ก็ขึ้นชกเลยครับ กำปั้นซ้ายโอ้โหทำได้ดีครับหยาดฟ้าครับนี่แหละครับชูนิ้วโป้งให้เลยครับสี่คิงเกียรติพญาไทโอ้ไปพลาดท่าซะก่อนนะครับ ฟอร์มล่าสุดนี้ฟอร์มสวยมากนะครับทางด้านของฉลามพลันชัยนะครับพลิกเอาชนะคะแนนเพชรพระจันทร์ฉายพีเคแสนชัยมวยไทยยิมก่อนหน้านั้นนี่ชนะน็อกเพชรยก3ที่ช่องเจ็ดสีนะครับแล้วก็มาชนะคะแนนอีกครั้งหนึ่งส่วนทางด้านของหยาดฟ้านะครับ3ฟอร์มหลังก็ชนะรวดนะครับฟอร์มดีขึ้นมาครับชนะคะแนนสกุลชัยเวโรนาฟาร์มชนะวีรชนชอไทยเศษแล้วก็มาชนะวีรชนชอไทยเศษอีกครั้งหนึ่งครับทั้งที่ลุมพินีและช่องเจ็ดสีครับเอาเสียบขวามาครับ ยก4ปล่อยตัวมาครับ 2-1 ครับอยู่ที่ทางด้านของ หยาดฟ้าเปลี่ยนเสิร์ฟแล้วนะครับคุณผู้ชมครับแข้งซ้ายหมัดซ้ายนี่ออกได้เนียนตาครับแข้งซ้ายไปก่อนทีขวาไว้ ฉลามมาต้องชนครับ พลิ้วมาอยู่เหลี่ยมนอกครับหยาดฟ้า สมองมวยนี่ต้องยกให้หยาดฟ้าเขาเอาล้มลงไปพร้อมกันอีก แล้วก็ลุกขึ้นมาพร้อมกันครับไม่มีใครยอมใคร ถีบขวาแทงเข่าขวาไม่ถึงครับหยาดฟ้าไม่เป็นเป้านิ่ง แข้งขวาของฉลามครับชนเข้าไปครับเจอแข้งซ้ายของหยาดฟ้าครับ ตั้งแขน ตั้งแขนตั้งขาไล่ขาไล่ไม่ทันเจอเข่าขวาของฉลาม เสียบซ้ายครับฉลามครับหยาดฟ้าเสียบซ้าย เด้งตีขวาครับ กรรมการแยกออกมา ถีบขวาครับฉลามเดินเร็วขึ้นครับ ไม่ได้เห็นเลือดนะครับเพราะว่าไอ้เลือดนี่เลือดตัวเองครับ แม่เปลือกคิ้วนี่อันตรายซะด้วยครับโชคดีครับเลือดมันไหลไม่เยอะ กรรมการแยกออกมาครับพงพันธ์ ชนต่อครับ ชนต่อครับ กำปั้นซ้ายครับ ตีเข่าซ้ายครับหยาดฟ้าครับ ตีเข่าซ้ายครับเนี่ยครับนัวเนียไปเรื่อยครับนัวเนียไปเรื่อย โอ้วินาศสันตโลเลยนะครับถ้าเกิดหยาดฟ้าพลิกชนะได้ ฉลามไม่ท้อครับเดินลุยต่อเจอกำปั้นอีกพยายามต่อยไปที่แผลนะครับ แล้วก็วางแข้งซ้ายแทงเข่าซ้ายครับหยาดฟ้าครับ เอาละครับเข่าแรกเข่าเอาเสียบเติมให้อีกทีหนึ่ง โอ้ตอนนี้ ยุ่งครับ ยุ่งแล้วครับ กองเชียร์ของหยาดฟ้าครับถีบขวาขออภัยครับกองเชียร์ของฉลามสิ ตีขวาครับฉลามตีขวาต้องเร่งหน่อยแล้วครับเอาละครับตีขวาอัดเข้าให้ ต้องเร่งหน่อย เราให้ดูกันละเอียดเลยนะครับแข้งซ้าย ถีบขวาไว้ แข้งขวาครับคนหนึ่งเตะซ้ายคนหนึ่งล่างคนหนึ่งบนครับตีเข่าขวาครับฉลามหยาดฟ้าก็รัดครับ รัดแล้วก็ตีเข่าซ้ายโต้ ถีบขวาครับ ไม่ยอมสักอย่าง แทงซ้ายครับหยาดฟ้าเจอซ้ายฟันศอกถีบขวาไว้เจอเข่าขวาต่อยลำตัวเจอเข่าซ้ายเอาแลกกันแทงเข่าขวาครับฉลาม หมดยกครับ ชื่อเดิมนี่คือฉลามขาวเกียรติเฉลิมภพนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นนักมวยที่มีชื่อเรียกสองพยางค์คนเดียวในค่ายมวยพรัญชัยณตอนนี้ครับ นอกนั้นนี่ไม่ว่าจะเป็นเซียนเป็นแสบเป็นแสนเป็นเขี้ยว เป็นไทยพรัญชัยนี่พยางค์เดียวหมดคนนี้ สองพยางค์ครับฉลามครับ ถ้าเกิดชื่อหลามเฉยๆก็คงจะใช่ที่ จะหาความหมายกันไม่ถูกยกสุดท้ายครับปล่อยตัวมาครับมีตะโกนบีบกรรมการบีบ ท่านต่อด้วยนะครับว่าหนีอย่างเดียวหนีอย่างเดียวครับ ตลาดหลักทรัพย์อยู่ที่หยาดฟ้านะครับยังต่ออยู่ 5-4 แต่ว่าก็ราคาลดหัวภาพลงมาครับ เพราะว่าหยาดฟ้าเองก็ถือว่ายก3ได้เยอะยก4มาเสียหน่อย นะก็ถือว่าเป็นราคาที่อ้างอิงมาจากเกมการแข่งขันนะครับ เดินเข้าหาครับฉลามครับ ฉลามบุกเอาเสียบซ้ายครับหยาดฟ้าโต้ด้วยหมัด เดินต่อครับฉลามครับ แข้งซ้ายครับเอาละครับล้มลงไปครับ เกมมันบีบเกมมันเร้าใจแล้วครับ ลูกขึ้นมากำปั้นซ้ายครับพยายามต่อยไปที่แผลครับเปิดปากแผลให้กว้างมากที่สุด ตีเข่าขวาครับฉลามครับ อาศัยใหญ่ครับ มวยตัวใหญ่เขาบอกว่าทำเราเห็นครับเป็นหยาดฟ้าเดินบ้างครับแข้งซ้าย เกมบีบมากนะครับคะแนนเราก็ไม่รู้หรอก แข้งซ้ายครับหยาดฟ้า เป็นฝ่ายเดินบ้างแล้วนะครับ ฉลามออกมาถอย ล่าง ล่างแล้วก็ตีซ้ายครับ ฉลามก็ซอย1 2 3โอ้ชกกันได้สนุกครับมวยคู่นี้นี่เจอกันอีกรอบก็ยังไหวครับแข้งซ้าย แต่ต้องมีการต่อน้ำหนักกันนะฮะ ขาหน้า เจอแข้งซ้ายของหยาดฟ้าครับฉลามโต้ด้วยขวาครับ จะเตะไม่ขึ้นเหมือนกันครับหยาดฟ้าครับ โยกเข้าไปครับ โยกเข้าไปครับ ขยับโอ้แข้งซ้ายครับซ้ายไปอีกทีหนึ่งเอาเจอขวาของฉลามครับ แข้งซ้ายของหยาดฟ้าครับเตะไม่ขึ้นครับ โดนบัง เอาละครับ เสียงเฮฮาของเซียนมวยบนล็อก เร้าใจเป็นอย่างยิ่งครับ เกมบีบหัวใจมาก คนหนึ่งล่างคนหนึ่งบนครับแถมมาอีกทีหนึ่งเจอทีบครับเสียหลักหน่อย กองเชียร์ของหยาดฟ้าก็ไม่ให้เข้าแล้วนะครับ หมดยกสุดท้ายครับ โอ้สู้กันมันเหลือเกินนะครับ ครบ5ยกนี่หลักทรัพย์นี่ฉลามต่อ 2-1 นะครับ ก็ชกกันสนุกครับ เดี๋ยวต้องดูครับการให้คะแนนของกรรมการครับ บุญพาปรากฏผลอนุชาทรัพย์สมบูรณ์แล้วก็สุภาพบุญรอดครับ โอ้ไปที่ฉลามพรัญชัยนะครับ เรียกว่าเบียดแซง แรงปลายครับเอาชนะหยาดฟ้าอาร์แอร์ไลน์ไปได้อย่างสนุกดุเดือดและก็ถึงเงินมากๆ ส่วนผลการแข่งขันคู่อื่นนะครับ